สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เกิดจากความสงสัยของผมอีกแล้วนะครับ ก็คือผมเนี่ยสงสัยนะครับว่าไอ้ผลบาเรียเนี่ยที่แบบกำแพงมันโคตรจะแกร่งเลยนะครับ มันจะมีอะไรที่สามารถทำลายมันได้บ้าง ผมนะครับก็นึกออกเพียงแค่ผลเดียวเท่านั้นก็คือผลโอเปะผลโอเปะเนี่ยมันสามารถตัดบ้านได้ ตัดต้นไม้ได้ ตัดนู่นตัดนี่ได้ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยนะครับก็เลยจะมาลองดูว่าไอ้ผลโอเปะเนี่ยมันจะสามารถตัดผลบาเรียขาดหรือเปล่านะครับ แล้วเวลาตัดออกมาแล้วเนี่ยบาเรียมันจะขาดไหมหรือว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่ามันจะตัดไม่เข้าเลย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาตัดแค่ผลบาเรียเท่านั้นนะทุกคน ผมมีสองผลครับ ก็คือมีผลบากี้ครับกับผลโมจิ ผลบากี้เนี่ยเวลาเอาดาบฟันมันอ่ะมันจะไม่มี damage ใช่ไหมมันจะหลบได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันไปอยู่ใน room ของผมอ่ะผมจะเอาดาบฟันมันโดนหรือเปล่านะครับ เออ แล้วถ้าฟันไม่โดนเนี่ยมันโดน skill ผ่าตัดเข้าไปเนี่ยมันยังจะรอดอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ผลโมจินะครับ ผลโมจิเนี่ยที่เปรียบเสมือนผลโลเกียผลหนึ่งเลยนะครับณเวลานี้ถ้าเราไม่เปิดฮาคิในการตีโมจิเนี่ยตียังไงก็ตีไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเปิดฮาคิปุ๊บตีเข้าเลย ทีนี้เนี่ยผมก็เลยสงสัยนะครับว่าถ้าผมเนี่ยไม่เปิดฮาคินะครับแล้วตีโมจิใน room ของผมอ่ะมันจะสามารถตีเข้าหรือเปล่านะครับ แล้วถ้ามันตีไม่เข้าอีกเนี่ยผมก็จะใช้ไม้ตายนะครับโดยใช้ skill ผ่าตัดของผล room เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถตัดเข้าหรือเปล่าเนาะสรุปเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาผลโอเปะของผมนะครับไปลองฟันทั้งสามผลนี้ดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า มีผลบาเรียนะครับบากี้แล้วก็โมจินั่นเองนะครับทุกคนครับ ถ้าเราสงสัยแล้วก็อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะฟันเข้าไหมแล้วฟันแล้วมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยนะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ถือซะว่าเป็นการ donate ให้ผมก็แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อ่าให้กำลังใจกันแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับว่าไอ้สามผลนี้เนี่ยมันจะโดนผลโอเปของผมเนี่ยตัดได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย มารุช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้ยโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ตามต้นคลิปที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาผลโอเปะนะครับมาทำลายผลบาเรียดูนะครับว่ามันจะสามารถทำลายผลบาเรียได้ไหม แล้วก็จะมีอ่าเอาผลรูมเนี่ยหรือผลโอเปะของผมนะครับไปลองฟันบากี้ดู แล้วก็ไปลองฟันโมจิดูนะครับว่ามันจะฟันเข้าหรือเปล่าเนาะเออมันก็เกิดจากความสงสัยของผมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะลองทดลองไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เกี่ยวกับ lore เนี่ยแหละเออ อะไรที่คิดได้ก็จะลองแบบเออลองทำให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนมาเริ่มมาที่การทดลองแรกกันเลยดีกว่านะครับ การทดลองแรกเนี่ยผมก็จะลองกับผลโมจิก่อนเลยครับทุกคนครับไม่ผลโมจิเนี่ยถ้าเราไม่เปิดฮาคินะครับ เห็นไหม ตียังไงก็ตีไม่เข้านะครับ นี่คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากาง room ดูครับ อ่าโอเคครับกาง room เสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยผมก็จะไม่เปิดฮาคิเหมือนเดิมนะครับผมจะลองดูว่าถ้ามันอยู่ใน room เนี่ยดาบมันจะฟันเข้าหรือเปล่านะทุกคน โอเคครับก็ได้ผลสรุปมาแล้วนะครับว่าฟันไม่เข้านะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ skill ดูครับ โอเค skill ก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ ดาบของรอเนี่ยก็คือ ถ้าเอามา combo กับผล room นะครับมันจะมีระยะที่ไกลขึ้นแบบหลายเท่าเลยการทดลองแรกก็ผ่านไปนะครับฟันไม่เข้า skill ก็ไม่โดนครับ อ่ะคราวนี้ครับไม้ตายเลยนะทุกคนไม้ตายของผมเลยนะครับนี่ดาบผ่าตัดครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีดาบผ่าตัด เนี่ยที่มันมาจากผลรอนะครับ ฟันเข้าไปครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับทุกคนครับ ผลโมจิของเราเนี่ยไม่เปิดไฮคินะครับแต่เจอ skill ผ่าตัดเข้าไปเนี่ยไม่เหลือนะครับเออ สรุปเลย อ่าการใช้ดาบเนี่ยไม่ว่าจะโจมตีใน room หรือไม่ room นะครับก็ไม่สามารถโจมตีเข้านะครับถ้าเราไม่เปิดฮาคิ แต่ถ้า เมื่อไหร่นะครับที่อยู่ใน room แล้วโดน skill ผ่าตัดนะครับนี่ skill ดาบนะผ่าตัดครับ ปึ๊บไม่เหลือครับ ตูมโดนเต็มๆครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับโมจิกับผลรอก็ผลรอเนี่ยจะเรียกได้ว่าโอ้โห โหดมากนะครับคือมันมันฟันเข้าแทบทุกอย่างอะทุกคน จะลองแยกร่างได้ไหมแยกร่างโมจิมันก็ไม่ได้หรอกเนาะมันก็คงดึงพื้นขึ้นมานะครับ ใช่มันดึงพื้นขึ้นมาครับ โอเคไม่ได้ อ่าถ้าไม่เปิดโมจิแล้วอาจ ulti ได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิไม่เปิดฮาคินะครับ ไม่เปิดฮาคิ ulti ก็ยัดโดนนะครับแต่ทำไม สงสัยเกม bug นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าทำไมมันไปกลางอยู่ตรงนั้นนะ เอาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้ มันน่าจะบั๊กนะหรือว่ารูมันหายไปพอดีก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เนี่ยดูดิน้องเขายังงงเลยครับทุกคนเออผมก็งงครับ อ่าเอ้าเฮ้ยคืออะไรอ่ะ อะ คืออะไรวะ ฮึ คืออะไรอ่ะ สงสัยเกมบั๊กละ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ผมว่ายังไงมันก็โดนนะอืมขนาด skill C ผ่าตัดยังโดนเลยครับ skill ulti เนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับต่อไปนะครับก็จะเป็นผลบาร์กี้นะครับก็คือนี่เลยเดี๋ยวผมจะเอาดาบฟันให้ทุกคนดูก่อนนะว่ามันฟันไม่เข้านะครับ นี่เห็นไหมฟันปุ๊บมันจะแยกร่างอย่างนี้นะครับถึงเราจะเปิดฮาคิก็แล้วแต่ นี่เปิดฮาคิมันก็แยกร่างอยู่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าถ้าสมมุติว่าผมกาง room แล้วเนี่ยมันจะฟันโดนหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคครับกลาง room เสร็จเรียบร้อยสาม สอง หนึ่งทุกคนลองเดาดูครับ นี่เดี๋ยวปิดฮาคิก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าฟันไม่โดนว่ะเปิดฮาคิ เปิดฮาคิก็ฟันไม่โดนนะครับสรุปเลยเนี่ยผลบากี้อ่ะจะอยู่นอก room หรือใน room นะครับจะเปิดฮาคิหรือไม่เปิดฮาคิก็ฟันไม่เข้าอยู่ดีนะครับถ้าเป็นดาบ โอเค ไม้ตายของผมอยู่นี่ครับ ดาบผ่าตัดครับนี่ผลบากี้มันจะรอดจากดาบผ่าตัดได้หรือเปล่ามาดูกันครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ตูม ไม่รอดนะครับทุกคนครับ อ่าผลบากี้เนี่ยเจอดาบผ่าตัดของผลรูมเข้าไปก็ไม่รอดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองกด ulti ดู ulti มันเป็นดาบไหมครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ulti เป็นการชักดาบเหมือนกันครับแต่จะเป็นดาบอีกสีหนึ่งนะ อันนี้เป็นดาบอะไรผมก็ไม่รู้นะ ไปเลยครับ บึ้ม บากี้ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับเมื่อเจอกับผลรูมแล้ว อือ โดนปกติครับทุกคน โดนปกติเลย อ่าเราก็เห็นได้เลยนะครับว่าผลรูมเนี่ยที่เป็น skill ผ่าตัดนะครับคือแบบไม่มีอะไรกันได้เลยนะคือโดนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบากี้นะครับที่แยกร่างได้แล้วก็โมจินะครับที่อ่าตอนนี้ก็มีพลังคล้ายๆกับผลโลเกียแล้วเนาะก็คือแบบฟันไม่โดนนะครับ เนี่ยแต่เมื่อเจอกับ skill ผ่าตัดแล้วก็ไม่มีอะไรกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนครับในการทดลองผลบากี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอาผลโอเปะฟัน โอเคครับทุกคนครับต่อไปเนี่ยเรามาลองผลบาเลียกันนะครับมาผม ให้น้องเขากินผลบาเลียเรียบร้อยแล้ว มากลางรูมเลยครับ มาผมจะมาตัดผลบาเลียให้ทุกคนดู ในความสงสัยของผมว่ามันจะตัดได้หรือเปล่านะครับมาดูพร้อมกันเลยครับสาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ โอเคครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับถามว่าตัดได้ไหมตัดได้ครับ จะเรียกตัดได้ไหมอ่ะ มันไม่เชิงอ่ะทุกคนคือบาเลียมันไม่ขาดนะครับแต่มันสามารถยกยกก้อนออกมาได้ แต่มันจะเป็นก้อนเขียวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นก้อนบาเลียอย่างเงี้ย แต่บาเลียมันไม่ขาดนะทุกคน ถือว่าขาดไหมผม ไม่ขาดนะอืมถ้าให้คะแนนเนี่ยผมไม่ให้ขาดครับ แต่ถามว่ายกได้ไหมเออมันก็ยังยกได้ครับนี่ เห็นไหม อ่าปกติแล้วมันจะต้องขาดอย่างนี้ครับ นี่ตัดปุ๊บขาดอย่างนี้อ่าอันนี้ถือว่าขาดครับแต่ถ้าตัดแล้วมันยกออกมาเป็นก้อนอ่ะถือว่าไม่ขาดนะ อ่ะกำแพงอันใหญ่ครับกำแพงอันใหญ่ก็ไม่ขาดนะครับ แค่ก้อนมันจะใหญ่กว่าไออันนี้นิดนึง เนี่ยทุกคน แต่ถามว่าอย่างน้อยมันก็ตัดได้นะ เออ อ่า อย่างอะไรนะ มันน่าจะอารมณ์เดียวกับประมาณเนี้ยครับ เนี่ยไอ้ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย พอตัดออกมาใช่ไหม มันไม่มีอะไรขาดนะครับ แต่มันจะได้ก้อนอันนี้มา แต่บางที่เนี่ย บางที่มันไม่ให้ตัดเลยนะทุกคน พอแบบตัดไปปุ๊บมันจะเป็นสีแดงๆครับ เนี่ยเห็นไหม อย่างผู้คนเนี่ยที่เป็นผู้เล่นนะครับ มันตัดไม่ได้นะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นสีแดงนะครับ ตัดไม่ได้เลย แต่ถึงมันจะไม่ขาดเนี่ย อย่างน้อยนะครับ มันก็ยังตัดไอ้ก้อนเขียวๆออกมาได้เนาะ มันก็ถือว่าโอเคครับ แต่ถามว่าขาดไหมผมนับว่าไม่ขาดนะ เออ แต่มันก็ยังแบบยังยกออกมาได้เนาะ มาครับทุกคนครับ คราวนี้เดี๋ยวผมตัดบันไดให้ดู เนี่ย บันไดจะขาดหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ไม่ขาด แต่ทุกคนดู มันได้ไอ้ก้อนจิ๋วๆอันนี้มาครับ เนี่ย ก้อนมันจิ๋วมาก แต่ถ้า skill ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งตัดได้ใหญ่ครับ นี่เห็นไหม ก้อนเบ้อเร่อเลย ดูดิ ก้อนเบ้อเร่อเลย ถ้าเทียบกับบันไดนะ บันไดมันอันนิดเดียวนะครับ ตัดมามันก็อันแค่นี้ <laughs> โคตรน่าสงสารเลยครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้ skill ผ่าตัดเนี่ยทะลุกำแพง barrier ดูนะทุกคน ไม่รู้นะครับว่ามันจะทะลุได้หรือเปล่า แต่ในสถานการณ์จริงเนี่ยไม่มีใครมายืนแบบนี้แน่นอนนะครับ ผมแค่จะทดลองให้ดูว่าทะลุได้ไหมนะครับ โอเคครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง มาลองกันครับ ปาดเข้าไป โอเค ทะลุได้ครับ ไอ้คือมันดูดข้ามกำแพง barrier มาเลยนะทุกคน โหดมาก แต่ก็ในสถานการณ์จริงนะครับทุกคนมันใช้ไม่ได้ ผมแค่ทดลองให้ดูนะครับ มาครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า ulti ของผลรูมเนี่ยมันจะทะลุกำแพงได้หรือเปล่านะครับ ตุ้ม ได้ไหมวะ ได้ครับทุกคนครับ ได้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  โอ้ย <laughs> ผลรอนี่มันโหดจริงๆนะทุกคน เออ แต่มันตัด barrier ไม่ได้นะครับ เสียดาย เสียดาย ถ้ามันตัด barrier ออกมาได้เนี่ย โห จะเป็นอะไรที่เท่มาก เนี่ย ตัดให้มันแหว่งแบบต้นไม้ไงครับ <laughs> โอ้โห แบบก๊อตจัดเลยนะ ขนาด barrier ยังโดนตัดอะ แต่ก็ดีแล้วครับ ที่มันโดนตัดไม่ได้เนาะ ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะครับ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ กับคอนเทนต์นี้ คือมีใครที่แบบดูแล้ว เฮ้ย เกินคาดบ้างครับ หรือแบบดูแล้ว เอ้ย ผมก็รู้อยู่แล้วอ่ะ เออ <laughs> ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็ลองติติงกันได้นะครับ หรือถ้าใครอยากดูคอนเทนต์อื่นๆเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เนาะ โอเคครับทุกคนครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถือซะว่าเป็นการโดเนทให้ผมก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。